เคยสงสัยไหมว่าถ้ามนุษย์หายไปจากโลกนี้ในพริบตา จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ บางทฤษฎีเชื่อว่าโลกจะไม่ได้ล่มสลาย แต่จะฟื้นตัวอย่างน่าทึ่ง ตึกสูงจะค่อยๆ ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์สนามบินกลายเป็นทุ่งหญ้า และเมืองใหญ่จะถูกธรรมชาติกินพื้นที่กลับคืน ทุกอย่างที่มนุษย์สร้างจะค่อยๆ พังลง ไม่ใช่เพราะระเบิดหรือไฟ แต่เพราะไม่มีใครดูแล นักวิทยาศาสตร์จาก Life After People ของ History Channel เคยจำลองสถานการณ์ไว้ว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากมนุษย์หายไป โรงไฟฟ้าจะหยุดทำงาน ใน สิบ วัน สัตว์ป่าอย่างกวาง หมาป่าและช้างจะกลับเข้าสู่เมือง และภายในเวลา ร้อย ปี ตึกระฟ้าอย่าง Empire State Building จะเริ่มถล่มตัวเอง ส่วนธรรมชาติจะกลับมาครองโลกอย่างสมบูรณ์ บางคนเชื่อว่าโลกใบนี้ไม่เคยต้องการมนุษย์ในทางกลับกัน มนุษย์ต่างหากที่พยายามควบคุมสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ แล้วถ้าวันหนึ่งเราหายไปจริง ๆ โลกจะเศร้าหรือโล่งใจ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ